สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับผมเปิ้ลนะครับนายหน้าบ้านๆนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับผมที่ดินที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมที่ดินผืนนี้มีทั้งหมด 67 ไร่นะครับผม อยู่อำเภอหล่มสักนะครับผมที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับทำเกษตรนะครับผม เป็นฟาร์มไก่ ฟาร์มหมู หรือจะเป็นทั้งฟาร์มไก่และฟาร์มหมูก็ได้นะครับผมที่ดินแปลงนี้กู้ได้ 100% เลยนะครับผมที่ดินแปลงนี้สำหรับทำฟาร์มไก่แล้วก็ฟาร์มหมู หากใครที่กำลังสนใจที่ดิน ทำฟาร์มไก่ฟาร์มหมูไม่ควรพลาดคลิปนี้นะครับไปชมกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ อยู่ที่อำเภอหล่มสักนะครับผมหากใครอยากเข้าไปดูสถานที่จริงติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับผมตามเบอร์โทรตรงนี้แล้วก็ ID ตรงนี้นะครับผมยินดีให้บริการนะครับผมกับผมเปิ้ลนายหน้าบ้านๆนะครับผมที่ดินแปลงนี้เสนอขายเพียง ไร่ละ 95,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม67 ไร่นะครับผมสวยๆเลยครับ อย่าพลาดนะครับ